ครับพี่น้องครับหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็สิไปเบิ่งกาแฟในหลืบครับ จัดร้านงามงามพี่น้องนะครับอาจะพาพี่น้องไปดูนะฮะบรรยากาศร้านนะฮะวิวสวยนะครับ จัดงามครับ โอ้ยบกสมขออนุญาตปรับกล้อง ประดับประดาด้วยภาพศิลปะนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับเพิ่นสิเน้นแบบดนตรีพื้นบ้าน เออวัฒนธรรมบ้านๆครับพี่น้องครับ ไปเสร็จล่ะ โอ้วิวนี้ก็งามครับ นี่กาแฟในหลืบ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นอ่าแบบ
พี่นะว่าแต่ว่า เรื่องว่ามีเงินซื้อพี่ก็เลยถอย
เครื่องประดับแบบผ้าขวัญแบบมีตุง
ตอนนั้นพี่ว่าขายที่ได้
โอ้ยบ่แม่นมุมพรีพรีเวดดิ้งอิหยังก่อนนี่
พี่ว่า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายได้ติ
พรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้งบ่
พรีเวดดิ้ง
โอ้ยเว้าบ่ถูกเว้ายาก
นี่ค่ะ สวยงาม
นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายภาพได้นะครับ
ร่มรื่นมากเลย
ร่มรื่นร่มรื่น
เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่น่าที่น่าเข้า
นี่ไงดอกกากะเลา
ฮะ
มา
ดอกกากะเลา
เยี่ยมชม
ดอกกากะเลาบานเช้าเมื่อกลางเดือนสี่
อืมดอก
กากะเราเหรอ
ดอกเหล้า
กา
ดอกเหลา
ดอกเหล้าดอกเหล้าผมตัว
อืม
ดอกเรากากะเราเหรอ
ดอกเหล้า
ดอกเราไม่ใช่ดอก
ดอกเราไม่ใช่ดอกเขา
เอาในเพลง
ดอกเรา
นี่นะครับพี่แอด
ค่ะก็จะมีซุ้มค่ะ
อ่าพี่แอดจะพาไปกิน
ก็จะมี
กาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
นำนำนำ
กาแฟในหลืบ
เขาจะมีซุ้มต่างๆนะคะ
อ๋อมีหน้าล่ะ
นี่ก็จะมีโซน
เจ้าค่ะ
มีหน้าล่ะบอกว่ากาแฟในหลืบ
นี้ ค่ะ ก็จะมีแบบเป็นหลืบนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
นะ จ้า
เข้าใจละ
ข้างในนี่ก็ได
โอ้ในห้ลืบคือความหมาย
มันอยู่ข้างในไหน
มันอยู่ทางในไหนค่ะไม่ค่อยจอกแตก
ซอกแซกนะนะ
บ่แม่นทางเขา
แต่ว่า ค่ะ
อืม
ก็จะมีโซนให้นั่งเป็นซุ้ม
มีโซน
โอ้ย
ซุ้ม
มีหลืบ
โซนนี้นั่งอ่านหนังสือ
ค่ะ ตัวนี้โซนอ่านหนังสือหรืออะไรใครที่
ถ้าคนจัดแบบนี้ต้องเป็นคนที่สะอาดพอได้เด้
อ้าวแน่นอน
คันคนบ่สะอาดได้จัดหลืบหลายๆบ่ได้
นะ
ยิ่งจะสกปรก
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็จะเป็นโซนนั่งแบบ
อืม ครับ
ชิลๆลูกค้าก็สิมานั่งแบบว่า
แสดงว่าอันนี้มีน้ำตกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะพอดีอั่นก็จะเป็นโซนน้ำตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยที่นี่พอดีใดตาเพิ่นมันมันติดแล้วก็เลยบ่ทันได้สอบ
โอ้ยน่าอยู่มาก
อืม
ก็จะเป็นแบบร่มรื่น
โอ้ร่มรื่น
ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองแต่ก่อนบ้านเป็นบ้านสวน
จ้ะ
แล้วเราก็ค่อยปรับมุมไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอดีน้องชายเนี่ยเขาก็เป็นวิศวะแล้วก็พ่อเนี่ยก็เป็นช่าง
อื
ก็เลยคิดคิดก็ก็ทำ
ว่าแล้ว
ม
ทำทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าแล้วต้องต้อง
ครับ
ใช่
ต้องมีใครที่จบวิศวะสักคนหนึ่งคิด
ค่ะ
เนาะ
อยู่
ก็คิดช่วยกันก็ปรับนู่นนั่นนี่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ป๊าดบักขะเมาใหญ่บ่ครับนี่
แม่นค่ะ
เบิ่งพี่น้องอยู่ใต้ต้นขะเมาตะตะดั้งเดิมเดะนี่เนาะ
แม่นค่ะ แล้วต้นลีลาวดีก็ปลูกยี่สิบปีเหรอก็คือเรามาปักเล็กๆก็ให้มันเป็นต้นขึ้นมา
เออ ป๊าด ครับ
คือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโซนสวน
สุดยอดสุดยอด
โซน
เปิดโปงลางเบาๆม่วนๆโยนๆ
อีกนี่นะเนี่ย ไปไป เหมาะมากเลย น่าจะไปอยู่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
อยากมีกรุงเทพสัก
ไป
สักทำอย่างนี้ในกรุงเทพได้ไหมคะ ไปสาขาที่สอง
อยากทำเหมือนกัน
จะเป็นลูกค้าประจำเลยทั้งคนเนาะ
อ่า
ดูสิ
เข้ากันดีเนาะกับเสียงโปงลางเนาะ
แม่นค่ะ
ทำ
เราคิดว่าบ้านเราต้องฟังอย่างงี้
มีจอมีจอพู้นน่ะ
มันถึงจะได้อรรถรส
จริงจริง
มีปิ่นโตพร้อมบ่งบอกถึง
แม่น
นั่นน่ะ
คนไทยนะ
วิถีบ้านเรา
วิถีบ้านเราปิ่นโตไปวัด
ไปวัดไปหยังซี้นะ
โอ้คือปลาร้าเราเลยแซ่บปิ่นโตนี่
แซบปิ่นโต
ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละแซบปิ่นโตมาจากไหนนั่นน่ะ
นี่ อ่า
แบบนี้แหละ
อ่า
ทำไมปลาร้าเราถึงแซบปิ่นโตนี่
เออ
นี่แหละ
ไปบาดนี้สิพาพี่น้องไป กาแฟบ่พี่
ค่ะน่ะ
กาแฟเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
เอาเอาพาผมไปเด้อ
ค่ะ
นี่คุณมีอีกมีอีกอันนึง
จ้า โอ้นี่เอา เอา
ทีนี้ตรงนี้ปกติมีน้ำตก แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันเสีย
ใช่ๆเครื่องมันเสียค่ะ
อืม
อุ้ยดูนะ
ก็แทรกมุมมา
ครับ
นี่คุณ
ก็เพื่อ
บางงานเราถ้าเรามีบ้านสวนอยาก
อืม
เกิดไอเดียได้
ค่ะ
จั่งว่าในหลืบอีหลีพี่น้อง
ต้องทำ สไตล์อย่างนี้เนาะคุณเนาะ
ในหลืบแม่นแม่น
ไม่ต้องแบบ อัน
บ่ร้อน
บ่ต้องหวือหวาหลายบ่ต้อง
อืม
บ่หวือหวาแต่ว่า
แม่นแม่น
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
เราก็ให้
เออ
ในที่ไม่หวือหวาเรียบง่ายแต่เก๋
เออแคะเขาเอิ้นว่าเอาแคนแคน
สวยงามธรรมชาติ
ใช่ เอาสิ่งที่เรามีอยู่ใน
อยู่อยู่กับธรรมชาติ
อืม
บ้านเรามาเฮ็ด ปรับเฮ็ดให้มันเกิดมูลค่าจั่งซี้น่ะค่ะ
เออ
เอาแคนแคน
นี่จั่งซุ่มไก่
ค่ะ
เออเนี่ยเห็นบ่มีฮอดซุ้มไก่พี่น้อง
เพิ่นก็มาเฮ็ด
ไก่จ้อเราก็ได้
อืม
อุดหนุนชุมชนเราไป
มีตุงโอ้ยหมากกระทกลก
สามซุ่มก็ได้มีรายได้
สามซุ่มก็มีราย
เป็นไร
พู้นน่ะ
ได้
หมากกระทกลกแหมพี่น้องพู้นน่ะ
เป็นไรเป็นไรเวลาเป็นไร
อยู่นี่ไร่หนึ่งค่ะ
ว้าดน่ะ
คิดว่าเป็นไรกว่า
อันนี้เราก็
กระทกลก
กระทกโลกก็คือเราก็เอามาเฮ็ดเป็นเครื่องดื่มได้
จ้า
ค่ะ เป็นน้ำเสาวรสอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอด สุดยอด จัดแต่งดีนะครับ
อ่าน้องชายมาค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เอา
พ่อก็เป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
สบายเลยสิว่าแล้วเชียว
รับสร้างบ้านด้วยนะคะที่นี่
ฮะรับสร้างบ้าน
รับสร้างบ้านนำค่ะจัดสวนพร้อมค่ะ
จัดสวนพร้อม เอาซุแนวบาดเนี่ยบ่รวยฮู้ไป รวยคักแล้วรวยเติมอีก อืม สุดยอดนะครับบรรยากาศร่มรื่น โอ้บาดนี้
จะเข้าไปทานกาแฟ
กาแฟเรายังไงเราจะไปนั่งกินหรือว่าเรา
ไปบาดนี้
ค่ะ
จะ
เออ
จะลองเป็นตัว
ไป
เข้าเข้านี้ก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อได้
เท่านี้ก็ได้ค่ะ
โอ้กาแฟอยู่ในนี้
สองทาง จ้าได้เข้าได้สองทาง
อ๋อ นี่เลื่อนกาแฟครับ
นี่คือ นี่คือเรือนมุมกาแฟ
นะฮะ
เอ้าถ้าอ๋อเอามา อันนี้อยู่ในร้านได้เนาะ
อืม อืม พี่น้องครับ กาแฟในหลืบเด้อ โอ้คักคักคักแจ๋ว
จัด
คิดสิคิดสิ
น่ารักเนาะ
อยู่นี่แล้ววันนี้
สี่เจ็ดสี่ค่ะ
คาปูชิโนเอสเปรสโซ่มีเบิดพี่น้อง
แต่เมนู signature เราก็จะเป็นชาเขียวในหลืบนะคะ
นี่สิ ชาเขียวในหลืบ
แอนชื่อจะแปลกๆหน่อย
อ๋อ
ชาเขียวในหลืบ
อืม ครับ
แบกหนีหลืบนะคะแบก
นะ
เออ
กระโทกโลก ชื่อแบบอีสานค่ะ
อ่าแบ็กกระทกลก
แล้วก็
เออแบกกระทกโลกน่าลองนะ
มีมีบ่แบกกระทกโลก
มีค่ะ
เออ
สีร่องแบกกระทกโลกละเมอ
แวะกระทกโลกค่ะ
เพิ่นมากมากกระทกโลกนี่
เออ
โอ้ยอยู่นี่เดี๋ยวแซ่บค่ะ
ครับ
กระทกโลกสดด้วยค่ะ
อืม
ที่นี่ปลอดสารพิษพร้อมเห็นไหมคะอยู่ทั้งต้น
อ่า
อ๋อเอาอยู่นี่เองแมันบ่ค่ะ
อืม
อยู่นี่นี่เองค่ะ
แต่ก่อนชื่อกระทกโลก พอไปอยู่กรุงเทพชื่อว่าสวรสนี
ค่ะ ชื่อสวรสค่ะ
่
ได้แฟนกรุงเทพไปชื่อสวรส
นี่บักมี่นังเนี่ยนี่นะฮะว่านี่นะ
นะคะ
เออ
สวยงาม
ต้นบักมี่ป๊าด
อืม หาซื้อให้แน่เด้อ
ผมผมไปทำธุระกันนะ
ได้ครับได้ครับเฮียครับ เดี๋ยวผมตาม
เราเจอกันนะคะเฮีย
เย็นเย็นเจอกันครับผมครับ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับเฮีย
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับเฮียครับ
เย็นเย็นเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับเฮียครับ เอาบัดนี้กินกาแฟก่อนพี่น้อง
มาอันนี้เฮาเด้ออันนี้เฮาเด้อ
เออ
เอา
ค่
กินแล้ว
ซุ่มหนึ่งกับขายปลาร้าถ่ายพุ่น
ะ
เดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเขาโดนลายกับว่าได้
อืมโอเคครับมาแล้วครับ
เอากาแฟ ปากหม้อในหลืบเราโอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เห็นไหม
อ๋อเอียงเนี่ย
เอ่อ
แบ็กกับทบ
อ่ะ
ครับ
แบกกระทกลก
อันนี้แบ็กกระทกลก
ดูสีสัน
อันนี้
แบ็ก
สิครับ
แบ็ค
น้ำส้ม
แบ็ค
แบกน้ำส้ม
แบ็คน้ำส้มแบ็คออเรนจ์
โอ้ย แบกอะไรจุยอยู่นี่แหละ
ด้วย
แบ็คออเรนจ์
นี่น่ากินนะฮะ ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ
อืม
ถ่ายภาพนิ่งลงก่อนนะ
อันนี้ของคุณใช่ไหมคะ อันนี้ของดิฉัน
เดี๋ยว
วิธี วิธีดื่ม
ทำไงคะ
อันนี้คือเป็นอย่างนี้นะคะ
วิธีการนะคะ
ยังไงคะ
วิธีดื่มคือดูด
เอา ค่ะด้วย
อ๋อยังไง
ดูดแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ดูด
อ๋อ ดึงให้มันผ่าน
ค่ะ
ใช่ มันจะได้
ให้มันผ่านอันใต้
ทานที่ละสั้น
ใช่มันจะได้รสชาติ
แล้วก็ดึงคืนให้มันผ่านอันบน
สุกค่ะ ไม่ให้คน
คือบ่ให้คนเข้ากัน
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าจะคนก็ได้ใช่ไหม
เออ
แล้วแต่
มันก็คนก็ได้เนาะแต่มันแต่
คนก็ได้แต่ว่าเรา
แต่อยาก
ว่า
อยากให้เจอแบบรสชาติสดชื่นของส้มขึ้นมา
อยากให้เจอ
แล้วก็
ใช่
อ๋อ
มาเจอกับกาแฟ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ากาแฟเขา
ค่ะ
จังสี่เด้อพี่น้อง
จะอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ค่ะ
เด้อ ความหมายก็คือว่า ให้ดูดอยู่ข้างใต้ก่อนแล้วก็ดึงหลอดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มาดูดให้
กาแฟจะอยู่ข้างบน
ให้ปลายหลอดอยู่ใต้แล้วให้ปลายหลอดมาอยู่สีดำๆนี่อีกนะครับ
ดูดดึงค่ะ วิธี
ดูดดึง ดูดดึง
ดูดดึง
ดูดแล้วดึงนะฮะ
ดูดดึงดูดแล้วดึงค่ะ
ดูดดึงนี่คือหลอดนะ
ดูดดึงดูดดึง
ดูดแล้วก็ดึง นี่นี่มาดูนี่ค่ะ
สุดยอดอ่า
มาดูมาดูนางแบบจะ present ให้
ค่ะ
โอ้นั่งแบบเนี่ย
บางบางบางลูกค้าบางท่านมีท่าด้วยนะคะ
ทาง
เออ
ดูแบบฮอนดากขึ้นมาเขาจะ
ไงคะ
ฮอนดากฮอนดากแล้วก็ดึง
ดึงได้ ต้องฮอนขึ้นนะ
เออ
อ่าต้องแบบ
พี่รัก
ค่ะ
ล่มล่มสิเบิดก่อน
ต้องต้องลมต่ำขึ้นบนค่ะแต่
ไม่มีใครโทรมาเลยใช่ไหม
โอ้ย มันก็โพดอึกว่ามันเสื้อสิงโต
โทรมามากผมก็ได้รับของแล้ว ผมก็ผมก็
ว่ามันเสื้อสิงโตเว้ย
ยี่สิบกว่า
นั่งแล้วก็ลุกขึ้นไหม
ปกติเขาบอกว่าประมาณ
เสียแหงคือ
สาม
ถ้านั่งกันเลย
ละวันค่ะ
เสียแหงคือสิงโต เอาเจอะถึงแช่ถึงแช่ถึงแช่ <laughs>
อรรถรสในการดื่ม
เอาอันบ่เอากาแฟบ่ครับ
มันจะหอม
มันจะหอมเอ่อส้มขึ้นมาค่ะ
ไม่ มาเอากาแฟนำกัน
แต่ว่าไม่กินกาแฟแต่ว่าใครกินกาแฟ
เอาบ่อืม
มันก็จะเป็น signature ของ
จ้าจ้าเอาดูดดึงดูดดึง
เอิญเพิ่น
เอาละครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็คือ
สงสัยน้องต้องเอาใหม่ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร signature
ได้ได้เดี๋ยวนะ signature ชาเขียวในหลืบค่ะ
signature
ชาเขียวในหลืบอีกแล้ว โอ
ชาเขียวในลื้บ
สีสันมึงดูพี่น้อง
ชื่อก็จะอยู่ในหลืบนี้หลืบอย่าง
เดี๋ยวนะ
อีหยังกันในหลืบเนาะ
นี้ค่ะ
เดี๋ยวชิมอีกก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะน้อง
หน้าตางาม หน้าตางาม
ใช่ ที่มาของซื้อชาเขียวในหลืบก็คือชาเขียวมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ใต้
เออมันอยู่ใน
นี่ค่ะ
หมู
หลืบ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
อยู่ในหลืบค่ะอยู่ชั้น
อ่าฮะ
นี่ค่ะ มัน
ล่าง
ใช้
มันอยู่ในหลืบเนาะ
ใช้เทคนิคดูดดึงเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะ ใช้เทคนิคดูดึงเหมือนเดิม
ดูดดูดดึงเหมือนเดิม
อ่า
ค่ะ มันจะผ่านชั้นชาเขียวนะคะ แล้วก็ฮอนคือเก่า
เอาละครับ
ดูดดึงดูดดึง
ต้องฮอนคือเก่าค่ะ
แค่ฮอนฮอนฮอน
เอาออน
ฮอนขึ้นมาคือเก่าค่ะ
โอ้มักย่องอยู่ตัวละเนาะ เป็นคนมักย่องอยู่ตัวละ
โอ้หอม
เป็นไง
ก็จะเป็น
หอม
หอม
ชาเขียวเราจะใช้เป็นใบชาเขียว
อืม
อืม
ค่ะ
สุดยอด
ก็จะดูเจอนมผ่านชั้นของนมมา
ชั้นของนม
เจอกาแฟ
หอมหอมหอม
สดชื่นนะฮะป๊
เอาอีกแก้วหนึ่ง
โอ้ย อ้วนพอดีเอ๊ะ
าด ตายแล้วผู้สร้างก้อนบ่ได้กินเหรอ
เดี๋ยวให้ให้
คุณตุ๊กตาไหมคะ
เออ
ไม่ค่ะ
คุณตากินโกโก้
นะครับขอบคุณมาก
เออน้อง เอาไหมเด้อ
สุดยอด
พี่พี่เสร็จแล้วอ่าในกระทกโลกบอก
อ่าเดี๋ยว อันนี้ก็คือกระทกโลกครับ
แม่บาง
อันนี้ก็คือกระทกโลก
สวรส
หรือสวรสอะไรนะ
สวรส coffee black coffee ดึงเหมือนเดิม เป็นไงรสชาติมันจะเป็นลักษณะไหนจะ
อื ม อุ้ยอันนี้ก็อร่อย
น่านเห็นบ่
ว่าอันนี้อร่อย
น่าน
สับปะรดอร่อย
ได้กินสวรสนะ
มันจะหอมเนาะหอมสับปะรดเนาะ
เออมันหอมสวรสกระทึง
อืม
แซ่บ
มันติด มันติด มันติดเมล็ดเสาวรส
เหรอคัก
มันจะหมดก่อนคุณนะสิ
มันจะหมดก่อน
แซ่บอีกวันหนึง
เว้ย
เออป๊าด
เมนูคนที่ชอบสับปะรดเนี่ยจะแบบติดใจเลยค่ะ
แมนแมนครับผมมัก
อันนี้ก็ชอบ
ค่ะ
ครับ
ชอบเหมือนกันเนาะ
โอเคค่ะ
นะคะ